สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราแม่ค้าเองนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาลงแรงกับท่านชายอีกเช่นเคย <laughs> จังหวะนี้แม่ค้าบอกเลยนะคะ แม่ค้าจะไปหารถสปอร์ตทุกคน แม่ค้าจะไปหารถ เพราะว่าแม่ค้าได้ skin รถมาใหม่เนาะกิจกรรมที่เราไปงานคอนเสิร์ตเนี่ยทุกคน แม่ค้าได้ skin รถแม่ค้า
คนเนื้อที่น้ำคนโอ้
เดี๋ยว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 ไอ้คิมย่างอยู่แป๊บแป๊บกดชุบตัวเองได้ไหมล่ะชาย
ได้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 
ชุบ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 
บ่ทันแล้ว
ซ้ำเหรอ เขาอยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้ว เขาเป็นกล่องแล้ว ดีนะเอาคิมมาทันอ่ะ
ไอ้น่าจะยิงได้อยู่มั้งเอ้ยมาบ่ทันก็ได้
อืมไม่ใช่ไม่ใช่มันเมื่อกี้มันกระตุกไงเมื่อกี้มันสโลว์ไงอืม
เอาเหรอโอเค เพื่อนเหรอใครโดนยิงอ่ะ เพื่อนใช้เพื่อน ไปต่อ
ไหน
ไปต่อเพื่อนโดน ไปต่อไอ้ทางไหนล่ะเกิดสุดๆทางไหนแล้วที่มันใกล้สุดไม่แล้วเราจะเราจะพูดไทยกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวคนดูเราจะไม่เข้าใจเนาะ อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ได้ยินเสียงเท้าแต่ข้าวจ้า โอ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะเพื่อนนะ เอ้าเพื่อนฆ่าได้แล้วลูก
โอเคหันในข้างหลังโอเคข้างหลังเจ้าหัน
คนเหรอ
ตรงหมายเลขสามน่ะ
คนเหรอ
ใช่ใช่
ไหนว่าหมายเลขสาม
ตรงหมายเลขสามมันน่ะ
มั่นใจหมายเลขสามก็ฟาร์มสะดวกอยู่นี่
หมายถึงข้างหลังเขา
อ๋อนู่นเห็นแล้ว
ใช่อืม
ไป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 แปลงร่างเป็นพุ่มหญ้าแวบแวบชายวิ่งชายวิ่ง
ปืนปืนก่อนได้แล้ว
เร็วอย่ามัวจะเปลี่ยนปืน
ปืนนี้ปืนตันเลย
อ้าไม่ได้ยินเสียงเท้าปะทีไปตามหาคนหาย เอาสิจะไหวหรือจะล่วง มาดูกันค่ะ ยังไงใช้มันยิงเขาแล้ว เอาหลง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 ทิศหลงทิศ <laughs> พี่ไม่มีอะไรนะต้องบอกว่าพี่ไม่ได้ยินเสียงพี่ก็ห้าวได้ เดี๋ยวพันยากัน มีปืนฮิวให้เราไหม
อ่าไม่มีไม่มีเอายาบ่ล่ะ
ไม่เขามีละยาเขายาเขาเยอะ อยากได้ไอ้นั่น
ไม่ได้อะไร
อยากได้ รถสปอร์ตอะ
อืม ตรงนี้ อืม ตรงนี้ไม่ค่อยมีดอกรถสปอร์ตตรงนี้โอเคไหม
แบบนี้ไม่ค่อยจะหารถเจอหรือว่าเราไก่เอง
หายากหายากไงมันหายาก
หรือว่าเราไก่ อันนี้ก็ไม่ทราบได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มี อ่าไม่สิ
อืม
ชายมี เหรียญเท่าไหร่ครับ
มีอยู่เจ็ดร้อย
ไปแลก อืม อัน อะ โอ้ย ติดอยู่ที่ปาก ไปแลกไอซ์บอล
ไอซัว
ใช่ไอซ์บอล เฮ้ย เจอรถโมแต่ไม่เอาอ่ะ มันไม่ไม่ได้เราไม่มีวิชา เดี๋ยวนะขอเวลาฟาร์มแป๊บนึงนะ แลกเป็นปืนฮิว ไม่มี โอ เค ไป ครั้งนี้เราจะเล่น เอ เค นะ
นี่โอเคปืนค่อยๆตันอะไรแล้วคือน้ำค่อยได้
ปืนอะไรครับ
น้ำเฮาน่ะ กับเราแต่ปืนตันเลยนะ
กับชายเหรอ
ใช่
ปืนอะไรครับ
ปืน
ไหน
เอ อาร์ ยี่สิบ เอ อาร์
อ่ะไม่อยากเล่น เอ็ม โฟร์ อ่ะ skin ลูกซองเขียวแล้วเดี๋ยว เอ็ม โฟร์ มันจะเขียวตามไม่เอา อยากได้รถสปอร์ต
โอเคมาคนเฮามาคน
กับชายมีคนเหรอ
ใช่ใช่
ตายแล้วด้วยประเด็นเร็วมาก
ตายแล้ว
เดี๋ยวไป
โอ้ย
เดี๋ยวไป ใกล้เพื่อนนั้นใช่ไหม
ตรงตรงที่ตายเลยข้างหน้า
กี่ตัวมีกี่ตัว
ตัวเดียวตรงที่ตรงที่เฮาตายแล้วคิมตรงนั้นน่ะ
ไอ้บอขาวนั่นใช่ไหม
ไอ้ตรงที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆน่ะ
ไอ้บอขาวไง
สี่เหลี่ยมๆน่ะ ใช่ใช่
อ่าพี่ไม่ค่อยจะได้ยินเสียงเท้าด้วยนั่นไงไม่ใช่ดาวแล้วเหรอ
อืม
น่าจะดาวแล้วแหละเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เพื่อนดาวไหม เก็บได้ไหมเอ่ย
อันนี้ศพอันนี้ศพเฮาเออ
น่าจะ ศพชายเหรอ
นั่นข้างหน้ามันศพเฮา
นี่เหรอ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวพี่ชุบพี่ชุบได้ ไปเก็บศพตัวเองนะ
โอเค
ฟาร์มตรง เดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์เพื่อนก่อนเด้อเพื่อนเด้อ เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดไมค์เพื่อน เวลาเราพากเดี๋ยวเสียงมันจะซ้อนกันนะครับ ต่อให้ไม่ปิดไมค์เพื่อนเราก็ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนอยู่ดี เพราะว่า <laughs> เราอัดคลิปแบบนี้ไหมคะจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนทุกคนไม่ได้ยินเสียงเกมไม่ได้ยินเสียงเท้า ต้องอาศัยดูอย่างเดียวดูแผนที่อย่างเดียวเนาะ ชายฟาร์มของเสร็จแล้วดีดมาตามเรานะ
โอเคโอเค
ดีดมาตามพี่ครับผม
โอเค
ดีดมาตามพี่ ไม่นะ วู้ วู้
อืม
วู้
เกิดอะไรขึ้น
เนียนไหมเนียนไหม ตีหนึ่งครับ เปิดศัตรูตรงนี้แล้วก็หนีดิข้างหลังมีตี้เต็มเลยเพื่อนหนีครับ รีบไปในที่ที่ปลอดภัยนะเพื่อน ชายดีดมาเหรอ
โอ้ยมาแล้วไม่รอแล้ว
ตีหนึ่งชาย ชายเข้าหน่อย ไม่สิ
ทิ้งเพื่อนแล้วไปแล้ว
ไม่ไม่ช่วยเพื่อนชายชายช่วยเพื่อนพี่คบอยู่พี่คบอยู่อย่าทิ้งเพื่อน
อ๋อไม่กอด
นั่นไงพี่บอกแล้วอย่าทิ้งเพื่อน
ตรงนั้นโอเคตรงนั้นนะโอเค
เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตรงไหน
ตรงนั้นกำแพงบ้านตรงบ้านลำพังบ้านตรงข้างๆน่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงทะสีทางทะ
เดี๋ยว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 พี่ดูก่อน
ทางขยะสีเขียวน่ะ
ขยะสีเขียวยิงให้หน่อยได้ไหมพี่ไม่เห็น
เนี่ยน่ะ
ยิง mark ให้พี่หน่อยได้ไหม
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละโอเคมองดิ
พี่
ตรงนั้นน่ะ
ไม่เห็น
หลังบ้านไปดูหลังบ้าน
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง ตรงไหนอ่ะ
แถวนี้แหละ
นี่เหรอ
หรือข้างบนบ้านหรือแถวนี้แหละ
นั่นไงดาวแล้วนี่ ฉันเก็บไปได้แล้ว ไม่อยากขึ้นบ้านอ่ะไม่ได้ยินเสียงเท้าแบบนี้แบบ ไม่อยากเสี่ยง พี่กลัว ไปเถอะไปฟาร์มของ
ไม่มีไม่มีข้างบนบ้าน
ข้างใน มีไอ้บอไหมชาย
ไม่มีไม่มี
ไอ้แรกหรือยังชายได้แลกในตู้หรือยัง
แลกแลกแล้วแล้วก็ตายแล้ว
มาเก็บของกับพี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดังไฟก่อน
ไม่มียาเหรอ
ไม่มีไม่มีเกิดมาแล้วไม่มีอะไรเลย
มาเอานี่นะ
ใครหิวกี่เพื่อนเนาะ
อืมเดี๋ยวพี่ทิ้งยาทิ้ง อะไรให้ตรงนี้นะ ไอวอสองลูกนะ ยาอีกสองกล่อง พอเยอะให้เยอะ นิดหน่อย งก คนเหรอ
หืม
ได้ยินเสียงปืนไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะ
พี่ร้อน <laughs> พี่ร้อนนั่นแสดงว่าพี่ร้อน อ่าสุดท้ายเราก็กลับมาที่เดิม อุ้ยอุ้ยมีคนเพิ่งร่อนชายมามาเอาคิวเร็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 วเดี๋ยวเขาจะได้ปืน
หืม กำลัง
เขายิงพี่อยู่เร็วเร็ว
กำลังไป กำลังไปแล้ว
เร็วเร็วพี่ล่อให้นี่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 
ไหนไหน
เร็วเร็วเร็วพี่เจ็บมากชาย ลูดลูดลูด
โอ้ my god
ลูดสิลูดลูดสิ โอเคซ้ำเอา damage
เกือบบรอด
ป๊าด
หืม
ชาย
อะไร
ให้คนมีปืนพกยิงเลือดลดขนาดนั้นเกินไปไหมหนู
อ่ะมันสโลว์รู้สึกว่าสโลว์ไงโอเค
เออยังหารถสปอร์ตเราไม่เจอเลยทุกคนไม่ได้ขับแล้วแหละอุ้ยมีคนเพิ่งร่อน
ไหน
ไม่ได้ขับแล้วแหละทุกคน แม่ค้าคงจะไม่ได้ขับรถเท่ๆแล้ว โอ้ my god เดี๋ยวไปเก็บ ไอ้นั่นก่อน เขาเรียกอะไรแสดงว่าเมืองนี้มีคนนั่นเนี่ยเขาชุบกันนั่นนี่ เมืองตรงเนี้ยระวังด้วย พี่ไม่ได้ยินเสียงเท้านะ
ตรงนี้มันอันตรายตรงเนี้ย
จริงหนูจริง ระวังด้วยเด้อ
บวกกับที่เราไม่ได้ยินด้วย
เฮ้ย M M เจ็ดเก้าอ่ะ
ไง
อยากเล่นนะชาย
อยากเล่นแต่ก็มีปืนดีแล้วไงนี่ไง
ไม่พี่จะเล่น พี่ไม่ชาร์จพี่ไป
อืม ตรงศพโอเคไปเก็บศพยัง
มีคน
โอเคโอเคคนลงแล้วคนล้างแล้ว
เห็นอยู่พี่ยิงอยู่แต่ไม่ตาย
จริง
โอเคไม่เป็นไร
มันเรียกยังไงเนี่ย
เข้าสิ โอ้โอ้เพื่อนเขายิงพี่
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเกาะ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 หาย เกาะหาย ไอ้ยา เพื่อนคะ help me ช่วยผมด้วย ชายมี
โอ้
ไอ้นี่มีเกาะไหม
มีอยู่เกาะสาม
เดี๋ยวพี่จะกลับไปเอาเกาะก่อนเอ๊ะเอ๊ะ ตั้งไอ้วอนะ
เฮ้ยไอ้วะเฮ้ย โอ้ย
เอา ชายตายเหรอ
กดผิดเนี่ย
ทำไมไม่ตั้งไอ้วอ
แล้วสิกดตั้งว่ากดผิดเนี่ยมันกดไม่ถูก
นี่เอาศพไอ้
ใช่ใช่
ไม่กล้าไปอ่ะ เพื่อนน่าจะชุบได้หรือเปล่า เกาะพี่จะเปิดอีกแล้ว
โอ้วงแคบนะวงแคบนะโอเค
ที่หาตัวเขาไม่เจออ่ะ
แถวๆนั้นแหละโอเคไหม
ใช่พี่เห็นแถวนั้นแต่ พี่เห็นแสงอยู่เห็น เป้าปืนเขาขึ้นด้วยอุ้ยพี่ได้วงนะเนี่ย
ตรงก้อนหินโอเคก้อนหินมองเฮานี่โอเค
บินมาหาพี่นี่หนู
หาปืนก่อน
ไปเก็บ airdrop นะ
อืมกด
ยุทธศาสตร์พี่ได้แล้วนะพี่ไม่อยากไปอ่ะ
จริง อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้
พี่ยึดมุมได้แล้วด้วย
ตอนนี้เหลือประมาณ
อุ้ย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 ไม่ไม่ไม่
กำลังไปโอเค
อ่านั่งไม่ทันใช่หลังหลังยิงนะ
โอเคโอเค
โดดโดดโดดเปิดเปิดกดเปิดเออ
ซุปเปิดโอเคซุปสิซุปไปแล้ว
ชุบชุบชุบ
ซุปซุป
ชุบตัวเองด้วยชายอ่ะ
ชุบแล้วเนี่ยชุบอยู่เนี่ย <laughs> ดีนะเอามาน่ะ
<laughs> หน่วยพีชีพหน่วยพีชีพ โอ้ยชาย
โอเคมีไหมน่ะ
มีที่ที่นึง เอายา
โอเคใช้นี่ปืนเป็นไหมปืนเนี้ย
ปืนเลยครับ
ปืนเนี่ย
ไม่ไม่อย่าใช้ยาอย่าใช้ยาอย่าใช้ยา ไม่เอาอ่ะไม่ใช้
โอ๊ยไม่กอด
โอ้ย my god เขาเจาะใช้ถอยก่อน
วิ่ง อยู่ตรงนี้ปลอดภัยสุดแล้ว
ไม่ปลอดภัยมีคนวิ่งมาแล้วนะ พี่ไม่มีไอวอลด้วยถอยก่อน
เรามีเหมือนกัน
ถอยให้หมดถอยให้หมดถอยให้ลึก ไม่ได้ยินเสียงเท้าด้วยนะประเด็นไม่มีปืนชาร์จด้วย
จริงๆอันนี้ปืนสั้นเนี่ยโอเค
ไม่พี่จะเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า เอามาเอามาเอาปืนชาร์จมา
เนี่ย
ทิ้งมา กระสุนล่ะ
กระสุนนะ ปืนนี่มันตันนะแต่ใช้ไม่เป็นตัวเนี้ย ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย oh my god ตายปิดกล่อง เพื่อนครับ help me
เหลืออยู่สามคน
อ๋อเหรอ เพื่อนโหด
หืม
ผมรอด ผมรอด thank you
กดไลค์ให้ก่อนเลย
เพื่อนน่ารัก เพื่อนน่ารักฝุดๆและเพื่อนเราก็น่าจะมาด้วยกันด้วยประเด็น
จริงๆ
เอาละงานนี้
เอ๊ะ
ศัตรูเหลือกี่คนอีหนู
เหลืออยู่หนึ่งคน
ไอ้วอลข้างหน้าน่าจะใช่ปะนั่น ใช่ปะ
นั่นไงตรงนั้นโอเค
จริงด้วย เพื่อนเอาสิ ตุ่ม
ปึ้ง
เลย <laughs> แต่สุดท้ายเราก็ชนะ โอ้ my god เพื่อน เพื่อนน่ารักมากเรารักเพื่อนรัก love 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 เพื่อนเราสองคน ไป